ครับกับสวัสดีครับพี่น้อง กับพบพ้อกันกับช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยคือเก่านะครับ ช่วงนี้ก็ยากภารกิจแน่นะนะครับ ก็ มีเวลาไปต่อนกแน่บ่มีแน่ นะครับ มื้อนี้ก็อยู่บ้านครับ อยู่บ้านก็เลยเอานกฝึกครับพี่น้อง เอานกฝึกหรือว่า พร้อมฝึก มาให้พี่น้องเบิ่งครับ มีอยู่หกตัวครับอยู่นี่ เอ่อมีอยู่หกตัวครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องเบิ่งว่าตัวใดเป็นยังไงครับ ก็บ่ได้ตั้งชื่อนะครับจักสิตั้งชื่อยังไงพี่น้อง <laughs> ตั้งชื่อนกก็ตั้งยาก ตัวนี้เป็นนกเสียงกลางลงมาสองกุกหอยครับ เอ่อคารมกลางๆครับ ตัวนี้เนาะ เอ่อ สองกุกหอย นะครับ เสียงกลางลงมาคารมมีกลางๆครับ อายุกงปีกัวครับเพื่อนนี่ก็เลยนะครับอายุกงปีกัวออกฝึกเทียนึงแหละครับ ออกฝึกเทียนึงก็ขันครับ นี่ตัวแรกครับ ตัวที่สองครับมานี่ ตัวนี้ตัวที่สองอายุกงกับปีกัวคือกันครับตัวนี้ก็สองกุก สองกุกหอย คารมกลางๆตัวนี้เสียงกลางครับตัวนี้มีเรียกกุกน้ำครับนี่ สองกุก หลายก็กุกหนึ่งครับเสียงกลาง ออกฝึกสองเทื่อแหละครับ ตัวนี้ นะครับตัวที่สอง ตัวนี้ตัวที่สามครับ ตัวที่สาม เออ ตัวที่สามตัวนี้ก็ หางกุ้มๆนี่ครับ ออกฝึก สี่เทื่อแหละครับ ก็ขันทุกเที่ยวครับ อายุกงกับปีกัวคือกันครับ อันนี้คือนกฝึกเด้อพี่น้อง อายุกงกับปีกัวคือกันครับ ยังบ่ได้ติดเฉลยครับ สามตัวนี้ ตัวนี้อายุกงกับปีกัวคือกันครับเป็นนกเสียงกลาง นะครับ ตัวนี้ก็อายุกงปีกัว เสียงกลางกุกเดียวมีริ้วแก้ม เป็นบางค่ำครับ มีริ้วแก้มเป็นบางค่ำ นี่ครับ ตัวที่สี่ มาหาตัวที่ห้าครับ ตัวที่ห้านี่คือเจ้าโคกครับนี่เออ ถ้าพี่น้องเบิ่งคลิปก็สิฮู้จักเนาะเจ้าโคก อายุกงกับปีกัวคือกันครับ ที่ทายอยู่นี่หกตัวอายุกงปีกัวเบิด อันนี้เอาไปฝึกแล้วสี่เทื่อห้าเทื่อครับ ติดเฉลยแล้วตัวหนึ่งครับพี่น้องตัวนี้เจ้าโคกเป็นนกเสียงกลางไปหาใหญ่กุกเดียวครับก็มีคารมนะครับมีคารมแบบกลางๆเนาะอยู่บ้านบ่ขันครับนกตัวนี้อยู่บ้านบ่ค่อยขันจดบ่ค่อยคู่ครับแต่ไปป่าขันครับติดเฉลยแล้วตัวหนึ่งครับเฉลยเพิ่นก็ยังอยู่น้ำผมอยู่นะครับขันไก่เต็มเสียงแล้วเฉลยเพิ่นนะครับอันนี้คือเจ้าโคกครับได้ตั้งชื่อเพิ่นแล้วถัดมานี่ก็คือตัวที่หกตัวนี้เอ่อเจ้าบัวแดงครับนี่เอ่อเพิ่นออกโทนสีแดงๆครับเอ่อเจ้าบัวแดงเสียงกลางนะครับเสียงกลางเอ่อกุกเดียวครับเสียงกลางกุกเดียวตัวนี้ติดเฉลยแล้วสองตัวครับเอ่อคาลุ่มกับแบบอ่ากลางๆครับกับบ่แม่นว่าเป็นนกลงเดียวคาลุ่มแบบกลางๆนะครับอันนี้คือนกอายุกงปีกัวปีกัวเบิดสุโตครับหกตัวเตรียมฝึกเนาะมื้อนี้ก็มาถ่ายพี่น้องเบิ่งเปิดแบงครับเนี่ยเปิดแบงนกฝึกเด้อพี่น้องตัวละห้าใบแดงครับตัวละห้าใบแดงทั้งหกตัวนี้แหละครับก็ใจกาถ้าพี่น้องสนใจนะครับก็อยากให้มารับเอาอยู่บ้านพี่แหละครับเพราะว่าค่าส่งมันแพงครับแต่ปัญหาว่าพี่น้องผู้อยู่ไกลเนาะมาบ่ได้แห่งช่วงโควิดซ้ำครับแต่ละจังหวัดแห่งห้ามเนาะนะครับอายุกงปีกัวเบิดสุโตนะครับเออก็มีตัวยังตัวนี้ตัวเดียวที่ที่ยังบ่ได้เอาออกครับที่ยังบ่ได้เอาออกแต่ว่าอายุกงได้แล้วแต่ว่าอีกห้าตัวนั่นเอาออกฝึกเบิดสุโตแล้วครับถือว่าขันกับพ่อใส่อยู่ครับพี่น้องหาใบแดงครับมาหาพี่น้อยอยู่บ้านเนาะอีสานบ้านพี่น้อยอยู่บ้านครับก็ราคาก็คือที่พ่อจับต้องได้เนาะพี่น้องก็ส่วนที่เลี้ยงส่วนที่คัดนะครับส่วนที่เลี้ยงส่วนที่คัดได้มาฮอดปีกลัวๆจังสี่ก็ผ่านการคัดแล้วครับแล้วก็เลี้ยงโดน <laughs> พี่น้องเป็นปีพุ่นละก็ที่จำได้แต่ค่าหัวหารขึ้นแหละครับเนาะนะครับครับผู้เพิ่นสนใจเนาะพี่น้องเป็นนกฝึกครับหกตัวครับก็มีติดเฉลยแล้วก็มีแต่เจ้าบัวแดงครับตัวนี้ตั้งชื่อให้เพิ่นเจ้าบัวแดงติดเฉลยสองตัวเออเสียงกลางครับเจ้าบัวแดงเสียงกลางกุกเดียวคาลุ่มปลาปลายครับส่วนเจ้าโค้งนี่ก็เฉลยเพิ่นได้ตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกาพุ่นละตัวนี้ก็มีคาลุ่มเสียงกลางกุกเดียวไปหาใหญ่ยักน้อยอยู่บ้านบ่ขันครับเจ้าโค้งเออไปป่าก็ห่างโดนแล้วพี่น้อง มีติดเฉลยอยู่บัวแดงกับเจ้าโคกเท่านั้นนะครับ ส่วนสี่ตัวนี้ยังไม่ได้ติดเฉลยพี่น้อง เอา นะครับ พี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้เนาะสนใจอยากเอาได้เอานกไปฝึกไปยังกะ ติดต่อมาหาพี่น้อยก็ได้ครับ หรือมารับเอาอยู่บ้านก็ได้ บ้านผมกับบ้านเล่าหลวงครับตำบลวังทองครับ อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรนะครับ บ้านเล่าหลวงเขามาถามหา พี่น้อยเฮียนเพิ่นอยู่ไสน้อฉันเขาเจ้าก็สิบอกเบิดแล้วครับ <laughs> เพราะว่ามีผู้เดียวเล่นนกอยู่นี่ครับ เนาะ นะครับพี่น้อง อืม ผู้ใดมักตัวใดตัวใดนะครับ เป็นนกฝึกหกตัวครับ ที่อายุกงได้แล้วนะครับ ปีกลัวปีกลัวเบิด อากาศหนาวอากาศเย็นครับพี่น้องตรงนี้เนาะ จังสั้นกะพี่น้องผู้เพิ่น คิดว่านะครับ อยากเอาไปฝึกไปเล่นกะ เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรศัพท์ลงไว้ในคลิปนำ เนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กำลังใจอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ ทุกๆท่านเนาะนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ บ่คู่ใส่กันจักโตพี่น้องเอ้ย